สวัสดีครับเจอกันกับ NEP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็มีตัวปืนมาให้รับชมกันอีกแล้วนะครับตัวนี้คือดูจากกล่องนะครับ WALTHER นะครับนี่ใส่กล่องสีขาวมาเลยเป็นกล่องกระดาษก่อนนะครับในชั้นแรก เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้ว นี่ครับ เปิดออกมาแล้วครับภายในกล่องกระดาษนะครับภายในกล่องกระดาษก็จะมีกล่องด้านในนะครับนี่เป็นกล่องแบบ อย่างดีนะครับเป็นเคสอย่างดีเลยนี่มาดูกัน ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคสนะครับ WALTHER นะครับก่อนจะมาดูด้านในเรามาดูด้านล่างของกล่องดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ ตัวนี้เปิดดูภายในกล่องอีกหนึ่งชั้นนะครับก็จะมีกุญแจล็อกปืนนะครับอันนี้ก็คือกุญแจล็อกปืนนะให้มาแบบมาตรฐานแล้วก็ คู่มือนะครับคู่มือ ในการใช้งานนะครับนี่นะครับ โอเค ดูตรงนี้เสร็จแล้วเรามาดูด้านในกล่องกันดีกว่านะครับว่าในกล่อง ตัวปืนจะเป็นยังไงนะครับโอเค นี่นะครับกล่องโอ้โหพรีเมียมมากเลย ค่อนข้างที่จะเป็นปืนในตำนานนะครับตัวนี้ WALTHER นะครับ นี่เราเปิดไปดูพร้อมๆกันนะครับเปิดในกล่องว่าตรงไหนเอ่ย นี่โอ้โหทีแรกสวยมากเลย ตัวนี้ก็คือ WALTHER PPK S นะครับ WALTHER PPK S นะครับ ตัวนี้ก็ที่เราเห็นกันในหนังนะครับเจมส์บอนด์นะครับในหลายภาคก็ได้ใช้ตัว WALTHER PPK นะครับในการใช้งานนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นปืนของสายลับโดยแท้นะครับนะ โหในกล่องให้อะไรมาบ้าง ก็จะมีแมกกาซีนนะครับส้นเรียบ1ตัวนะครับ อันนี้7นัดนะครับบรรจุกระสุนขนาด.3807 นัดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเขียนWALTHER .380 ACP นะครับตัวนี้ก็ 9 มม Kurz นะครับ คำว่า Kurz นี่ก็แปลว่าสั้นนะครับหรือว่า 9 มม ลูกสั้นนั่นเองนะครับนี่ นะครับเป็นแมกกาซีนนะครับสวยๆนะครับนี่ โอ้ค่อนข้างเลยจะดูหรูหราดูพรีเมียมนะครับ มาดูตัวปืนดีกว่าเอาออกจากกล่องมาแล้ว โอเค ก่อนจะทำอะไรกับตัวปืนนะครับขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับปลดแมกกาซีนก่อนค้าง ตัวนี้ค้างสไลด์ไม่ได้นะครับเราต้องทำการแบบ เคลียร์เห็นว่าไม่มีลูกครับอันนี้ไม่มีลูกนะปืนปลอดภัยนะครับ ผมก็จะขออนุญาตลั่นไกไปในทางที่ปลอดภัยนะครับ โอเค ตัวปืนค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละฝั่งดีกว่า ปืนนะครับตัวนี้ระบบการทำงานนะครับเป็นแบบ blowback นะครับเป็นแบบ blowback ก็คือถอยหลังมานะครับตัวนี้จะไม่มี guide rod นะให้ดูนะ ด้านหน้าจะไม่มี guide rod นะครับตัวนี้จะเป็นลำกล้องยาวๆมานะครับตัวนี้ลำกล้อง 3.3 นิ้วนะครับลำกล้อง 3.3 นิ้วประมาณนี้นะครับ โอ้สวย 3.3 นิ้วและจะมีสปริงนะครับครอบลำกล้องนะครับสวมเข้ามาในลำกล้องนะครับเพื่อเป็นสปริง recoil นะครับตัวนี้นะครับเป็นสปริง recoil อีกทีหนึ่งนะ วัสดุที่ใช้ทำตัวปืนนะครับตัวนี้จะมีทั้งปืนเหล็กและปืนสแตนเลสนะครับจะมีทั้งปืนเหล็กและปืนสแตนเลสนะครับ เหล็กก็ได้เป็นเหล็กรมดำนะครับสีค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับนะฝั่งทางด้านหน้าลำกล้องนะครับก็จะทำได้มนๆเล็กน้อยนะครับมีการปาดให้มนๆเล็กน้อยเพื่อการใช้งานนะครับในการชักเข้าชักออกซองได้อย่างง่ายดายนะครับฝั่งนี้ก็จะมีระบบ ลงเลเซอร์ครับ WALTHER นะครับตัวนี้ เป็นบอกแหล่งผลิตที่มาบริษัทนะครับแล้วก็โมเดล PPK S นะครับ คอ9มม Kurz นะครับคือ 9 มม ลูกสั้นนั่นเองครับนี่ก็ทับ.380 ACP นะครับ Kurz นี่ก็เป็นภาษาเยอรมันนะครับที่แปลว่าสั้นนะครับที่แปลว่าสั้นเนาะ กงไกนะครับสแตนเลสนะครับค่อนข้างที่จะพอดีกับนิ้วมือนะครับไม่ได้แบบใหญ่มาก ก็อย่างที่ระบุครับเป็นปืนพกซ่อนที่มีไว้ใช้งานมีไว้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนคำว่า PKK นี่มาจากPolizei Pistole Criminal นะครับซึ่งเป็นภาษาเยอรมันก็เป็น ปืน สำหรับตำรวจป้องกันอาชญากรรมนะครับประมาณนี้ครับ ก็คือตำรวจอาชญากรรมหรือว่าตำรวจสืบสวนนั่นเองนะครับก็ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับในหนังเจมส์บอนด์เราก็ได้เห็นแบบเจมส์บอนด์ใช้งานนะครับประมาณนี้เลย ปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับจะอยู่ ถ้าทั่วไปก็จะอยู่ตรงนี้เนาะแต่ตัวนี้ก็ขยับขึ้นมาอยู่ตรงนี้สูงขึ้นมาหน่อยก็เพื่อเป็นการไม่ให้นิ้วไปโดนอะไรประมาณนี้ครับนี่ ก็คิดดีนะครับ โหสแตนเลสสวยมากสีสวยมากนะครับ แล้วก็ไกนะครับเป็นไก curve standard หนาดูแข็งแรงดีนะครับนกสับนะครับมีการเจาะแล้วก็ปาดนะครับเล็กน้อย ตัวนี้ ฝั่งข้างนี้นะครับจะมี serration เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้คือปุ่มนะครับลดนกนะครับ ตัวนี้คือ safe ลดนกนะ safe ลดนก ตัวนี้อันนี้คือ safe ไว้ก็คือยิงไม่ได้นะครับ ส่วน safe ลดนกก็คือเวลาที่เราขึ้นลำแล้วนะครับเราต้องการจะลดนก ก็กดตรงนี้เลยลดนกมานะครับถ้ายังอยู่ในตำแหน่ง safe ก็ยิงไม่ได้นะครับนี่ จะอยู่ในตำแหน่ง half นะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าปลด safe ก็จะสามารถยิงนะครับได้แต่เป็น double นะครับแต่เป็น double ตัวนี้ก็ทำงานได้ทั้งระบบ single action และ double action นะครับ นะประมาณนี้เลย ตัวนี้ด้ามจับนะครับเป็นพลาสติกนะครับด้ามจับเป็นพลาสติก grip ข้างๆเป็นพลาสติก ลายข้าวหลามตัดสวยงามนะครับนะดูองศามือค่อนข้างจะโค้งมนนะครับแล้วก็นี่ มี beaver tail ให้ด้วยนะครับเป็นหางจะงอย beaver tail grip ให้ด้วยตรงนี้ สวยงามเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น grip เดิมนะครับจะสังเกตได้ว่าสไลด์ตรงนี้ ถ้าทำเป็น หางตัวเดิมของเขามานะครับก้นตัวเดิมเนี่ยจะค่อนข้างสั้นกว่านี้จากนั้นเนี่ยมือจะมีแก้มเนื้อมือที่ล้นเข้าไปนิดหน่อยนะครับทำให้เวลาสไลด์ถอยมาเนี่ยอาจจะบาดมือได้นะครับอันนี้ก็เขาก็ได้แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ตัดมาที่ด้านบนนะด้านบน ตัวนี้ก็เป็นศูนย์เล็งนะครับศูนย์เล็ง เป็นศูนย์แบบต่อสู้นะครับศูนย์เตี้ยนะครับแล้วก็เป็นแท่งเหล็กขึ้นมามีดอทแดงแต้มไว้นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะพ่นสีด้านนะครับสีทรายหยาบๆไว้นะครับเพื่อลดแสงสะท้อนแล้วก็เป็นหลังถนนลายซิกแซกนะครับ ส่วนใหญ่เราเห็นลายตรงๆตัวนี้ก็คือเป็นลายซิกแซกดูใกล้ๆนะ เป็นลายซิกแซกนะครับประมาณนี้แล้วก็ศูนย์หลัง นี่ก็ประมาณนี้ครับเป็นศูนย์ ต่อสู้นะครับผมว่าเล็งได้ง่ายนะศูนย์หลังเนี่ยสามารถเห็นศูนย์หน้าได้อย่างชัดเจนเล็งได้ง่ายมากนะดูนะครับประมาณนี้เลย สวยงาม ฝั่งนี้ก็เป็นลายเรียบๆนะครับลายสแตนเลสของเงาสวยๆเลยแล้วก็สลัก WALTHER แล้วก็ บริษัทการผลิตแล้วก็สถานที่ผลิตนะครับ ฟอร์สมิธนะครับก็คือ เป็นรัฐนะครับในสหรัฐอเมริกานะครับฟอร์สมิธนะครับ ARUSA ประมาณนี้ ทางด้านตรงนี้ก็จะเป็นช่องคัดปอกนะครับช่องคัดปอกแล้วก็คอหลังปอกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลาย serration นะครับไว้จับขึ้นลำนะครับนี่ ตัวปืนค่อนข้างที่จะ แข็งนะครับแข็งทีเดียว นะครับ ดูนะจะขึ้นลำประมาณนี้โอ้ขึ้นลำยากทีเดียวนะครับเป็นตัวปืนที่แข็งนิดนึงนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเลข serial ตัวปืนนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เขาก็ให้แม็กมา2ตัวนะครับนี่แมกกาซีน2ตัว ตัวแรกนี้เป็นแมกกาซีนแบบส้นเรียบตัวนี้ก็แมกกาซีนแบบเสริมส้นการเลือกใช้งานก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าถ้าไม่มีแมกกาซีนเขาจะค้างสไลด์ไม่ได้ เพราะว่า เขาไม่มีปุ่มค้างสไลด์นะครับไม่มีปุ่มค้างสไลด์เลย นะครับไม่มีปุ่มค้างสไลด์เลยประมาณนี้นะครับ ถ้ามีแมกกาซีนถึงจะค้างสไลด์ได้นะครับดูนะ ถึงจะค้างสไลด์ได้นะครับประมาณนี้โอ้โหลำกล้องสวยมาก สวยจัด นี่นะครับ แล้วก็เราจะไม่สามารถ ปลดสไลด์ได้นะครับวิธีการปลดสไลด์เราก็คือต้องปลดแมกกาซีนก่อนนะครับแล้วก็ ปลดสไลด์ได้นะครับลดนกนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่านที่เลือกใช้งานนะผมว่าแล้วแต่ถนัดนะส่วนตัวผมก็ อันนี้ก็พอดีมือนะ สำหรับแมกกาซีนแบบนี้ เก็บได้อย่างพอดีมือสวยงาม สำหรับท่านที่ชอบแบบเสริมส้นแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเสริมส้นเท่าไหร่ผมชอบแบบเรียบๆนะครับเพราะว่าเป็นการแบบ พกได้เนียนยิ่งขึ้นนะครับนี่ผมไม่ได้มีปัญหากับนิ้วก้อยแล้วก็เลยมีปัญหาในการกริปแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยววันหลังจะวันไหนว่างๆจะไปยิงให้ดูว่านิ้วก้อยมันไม่เป็นผลอะไรผมยิงอย่างนี้ก็ยิงได้ ผมใช้แค่2นิ้วยิงก็ยิงได้นะครับประมาณนี้สำหรับคนที่เข้าใจหลักการในการยิงปืนนะครับ แต่ท่านใดที่จะยิงเร็วก็กำเต็มๆนะครับอันนี้แค่จะสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะมาลองวัดน้ำหนักตัวปืนดูดีกว่าชั่งน้ำหนักตัวปืนว่าปืนเปล่าๆเนี่ยจะหนักเท่าไหร่ ตัวปืนเปล่าๆนะครับรวมแมกกาซีนแล้วนะ ดูสิอยู่ที่666กรัมโอ้ก็เท่าปืน size compact หรือว่า size micro compact เลยนะครับมีความเบาในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ดูบ้าง โอเค ตัวนี้ก็ต่างกันนิดเดียวไม่กี่ขีดไม่กี่กรัมนะครับ นะถ้าบรรจุลูกแล้วก็น่าจะหนักเกินกันไม่มากเพราะปืนเปล่าๆก็620กรัมโอเค สำหรับน้ำหนัก ไกนะครับสำหรับไกที่มาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ ไก double ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรก็คืออยู่ที่13ปอนด์เพราะว่าเป็นปืนต่อสู้ป้องกันตัวนะครับ13ปอนด์ ผมจะลองความรู้สึกให้ดูเพราะว่าที่วัดผมไม่สามารถวัดได้เพราะว่ามันน่าจะเลยสเกลเลยครับ อันนี้ต้องเหนี่ยวแบบลูกโม่นะครับก็คือต้องเหนี่ยวแบบลูกโม่เลยใช้การเหนี่ยวแบบ ข้อนิ้วถ้าเหนี่ยวตรงนี้ก็คือโอ้โห ก็เหนี่ยวได้นะครับแต่ว่าอาจจะเบี้ยวนะครับต้องใช้การเหนี่ยวแบบลูกโม่เอาตัวนี้ แล้วก็ ไกปืนแบบซิงเกิลจะมาลองวัดดูว่าจะตรงสเปคไหมสเปคเขาระบุว่า6ปอนด์นะครับ6ปอนด์อ่ะมาลองดูกัน อยู่ที่เกือบ6ปอนด์นะครับ5ปอนด์กว่าๆนะครับตัวนี้5ปอนด์กว่าๆโอเค ดีเลย5ปอนด์กว่าๆอีกที่นึงดีกว่ากันเหนียวนะครับดูว่า ประมาณไหน ลองดูนะครับ โอเคอันนี้6ปอนด์พอดีเลยอ๋อน่าจะอยู่ที่จังหวะการเหนียวละก็คือโดยเฉลี่ยก็คือ6ปอนด์นั่นแหละครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว ตัวปืนตัวนี้ก็หลายๆท่านก็ค่อนข้างที่จะสงสัยนะมันมีปืนชุดหนึ่งก็คือจะมี WALTHER แล้วก็มี Smith and Wesson ตรงนี้ด้วยแต่รุ่นนี้ไม่ใช่นะครับ รุ่นนั้นก็คือเป็นปืนที่ทาง WALTHER นะครับทาง WALTHER เนี่ยได้ร่วมมือกับ Smith and Wesson นะครับใช้โรงงานของ Smith ผลิตปืนขึ้นมาก็เลยสลัก Smith and Wesson ไว้ตรงนี้ถ้านั้นท่านไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมซื้อ WALTHER ได้ WALTHER และ Smith and Wesson นะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวปืนเนาะ นำมาให้ดูนะครับคร่าวๆนะ สำหรับตัวนี้ เท่าที่ผมทราบมามีทั้งสวัสดิการแล้วก็ ราคา มีทั้งสวัสดิการแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับสวัสดิการจะอยู่ราวๆที่89นะอยู่ที่ประมาณ89แล้วก็ ประชาชนทั่วไปอยู่ที่ 120,000 คร่าวๆนะครับ 120,000 นะครับประมาณนี้เนาะ ก็เป็นตัวปืนในตำนานนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวปืนในตำนานที่ เราจะเห็นกันอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะในหนังสายลับหรือว่าการใช้งานในชีวิตจริงนะครับเพราะว่าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่ออกแบบมาได้ดีแล้วก็พกซ่อนได้อย่างแนบเนียนนะครับ ที่สำคัญคือตัวนี้คือโลหะทั้งแท่งนะครับทั้งเฟรมแล้วก็ทั้ง ตัวสไลด์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น PPK S เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับ หลายคนค่อนข้างที่จะเข้าใจผิดว่าตัวนี้คือ S ตัวนี้ก็คืออาจจะเป็น S ตัวนี้ก็คือเป็นสแตนเลสหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็คือ Sport Version นะครับ S ตัวนี้ก็คือหมายความว่า Sport Version นะครับ เป็น PPK Sport Version นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว K ที่ห้อยท้ายนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นคำว่า curse ซึ่งแปลว่าสั้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้แปลว่า criminal criminal นะครับซึ่งแปลว่าอาชญากรรมเนาะ ก็แปลตรงตัวประมาณนี้ เพราะว่าปืนตัวนี้ก็มาจากตัว PP นะครับ แล้วก็มาเป็น PPK อีกทีหนึ่งก็คือ PP ก็คือPolice Pistol นะครับ ปืนสั้นของตำรวจนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในพีหน้าครับ สวัสดีครับ